สวัสดีครับบรรยากาศช่วงแลงครับวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับเหลือโคมสุดท้ายครับบัดนี้ครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องลูกตัวแม่ลูกวัยหนึ่งเดือนครับ ความสูงแม่อยู่ที่ร้อยสามสิบห้าครับ ร้อยสามสิบห้าเป็นงัวลูกแรกครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกนี่ครับ ลูกเพศเมียครับลูกตัวแรกเด้อเกิดจากพ่อพันธุ์ผสมจริงครับตัวนี้ครับ ต่อไปนี่ให้พี่น้องครับเลือกพ่อพันธุ์หลอดใส่เลยครับเพราะว่างัวผู้เฒ่าเพิ่น นิยมผสมโตครับแม่ใหม่ครับนิยมผสมโตกะแล้วแต่ผู้มักหรอกครับ สมโตสมเทียมได้เบิดครับแล้วแต่ผู้มักครับงัวเฮาดอกครับพี่น้องครับ เอาหยังใส่ก็บ่เป็นหยังครับเปิดไว้ครับโคมนี่สองหมื่นสี่พันครับมื้อนี้ครับ เหลือโคมสุดท้ายครับสองหมื่นสี่พัน ลูกเพศเมียไว้หนึ่งเดือนครับ งัวแม่บ่มีเขาเด้อครับ แม่บ่มีเขาลูกก็สิบ่มีเขาคือกันครับ แม่หัวหลุนตั้งแต่กำเนิดครับลูกก็บ่มีเขาครับเป็นวันซื่อครับลูกครับ เป็นวันซื่อพุ่นนะ น้ำนมแม่ไข่แล้วสงสัยลูกสิหิวนม ได้เวลากินนมแล้วอีหล่าสองหมื่นสี่พันครับเป็นงัวงามอยู่เด้อแม่เพิ่นครับ เป็นงัวงามอยู่ครับ แม่อ้างดี ค่อนข้างหนังหนาจักหน่อยครับหัวหลุนครับบ่มีเขาครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงดอกครับจมูกครับ เข้าเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว ลูกกำลังเต้านมลูกได้เดือนหนึ่งครับ แม่นมสีเต้างัวสดดีครับสดดีเพิ่งได้ลูกตัวเดียว เพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับแม่ครับแม่อ้วนดีครับ สุขภาพก็แข็งแรงดีบ่ดื้อบ่ซนครับ กีบเล็บข้อเท้างามครับเล็บบ่เป๋เล็บบ่ขี้กัน แม่หน้าตางามดีครับ ผู้ใดมีเมาครับเอาเมาหนังมาใส่เด้อ ก็สิดูดีไปกว่านี้ครับเพราะว่างัว บ่มีเขาครับต้องใส่เมากะคือสิดีครับงาม งามแล้วก็ราคาขึ้นกว่านี้ครับสองหมื่นสี่ครับมื้อนี้ครับส่งฟรีสองร้อยโล สนใจโทรมาเลย เอาสองหมื่นสี่เท่านั้นครับ พี่ครับ งัวเป็นตะเลี่ยงอยู่เด้ครับ เพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่เพิ่นงามนะครับแม่ครับแม่น้ำดีครับ ลูกเป็นลูกผสมจริงมากครับ แม่กินห้ำดีกินเฟื่องดีครับ ผลลูกกำลังเต่านมครับ เพศดำดีเด้อลูกครับลูกเพศดำดี บรรยากาศช่วงแรกครับวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับเหลือโคมสุดท้ายครับ โคมสุดท้ายเอาสองหมื่นสี่กับพ่อครับพี่น้องครับพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันไปส่งก็เอาแล้วครับขายคือเก่าครับ เพราะว่าเหลืองัวโคมเดียวครับขายคือเก่าครับ นาเลี้ยงครับสดดีนะครับมันสดดีเพิ่งได้ลูกตัวเดียว ยกข้อขึ้นในอีหละ ยกหัวขึ้นแน่ให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเบิ่งแน่ สมหูแท้โอ้ยเขาบ่มีตั้งแต่เกิด ลูกก็บ่มีเขานะครับบายเบิ่งแล้วเป็นวันซื่อบ่มีเขา นี่ ยกข้อขึ้นแน่ ยกข้อขึ้นในอีหละโอ้ก็เป็นหูเว้ย เกาข้างมันกันนะ สองหมื่นสี่เด้อพี่น้องสนใจโทรมาเลยครับคุณพ่อคุณแม่ เห็นชีพบ่าวตึงแล้วครับก็โทรมาครับอยากได้งัวไปเลี้ยง งัวอนาคตไกลครับเพิ่งได้ลูกตัวเดียว ปุ่นลูกก็เพศดำดีเด้ นี่ ไปละไป ย่าง ย่างไปทางพุ่น เออเหยียดอัลลาดแน่พุ่นน่ะ เหยียดอัลลาด งัวก็ยาวดีนะครับงัวยาวดี โครงสร้างดีน้ำนมดีอยู่ดอก บ่มีปัญหาหยังครับงัวครับนาเลี้ยงนาเลี้ยง เอาสีย่างไปไปไล่ พุ่นน่ะ ย่างก็ได้เลี้ยนก็ได้ ย่างคู่กันก็ได้กับลูก สองหมื่นสี่พัน พิกัดบ้านนาหวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ลูกก็สิผสมแม่ปานใดดอกครับเพราะว่าเพิ่นเกิดจากพ่อพันธุ์ผสมจริง บ่ฮู้ว่าพ่อพันธุ์ใหญ่หรือน้อย ลูกก็สิได้ซ้ำนี้ก็เพิ่งได้เดือนเดียวครับลูกเพิ่งได้เดือนเดียว รอเบิ่งพัฒนาการของเพิ่นครับ แม่ว่าเกินเดือนสองเดือนเนาะครับขึ้น สมเทียมเอาเลยบัดนี้ครับ ก็สิได้งัวน้ำดีครับเพราะว่าแม่เพิ่นก็ มีสายเลือดมาแล้วครับ เป็นงัวหัวหลุนครับ ไผมางัวว่ามีเขาครับ กะโทรมาเด้อ ไปไปไป งูร้ายจนในไล่ยางพี่น้อง ไปไป หาคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณพี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับติดตามรับชมคลิปครับ แล้วก็อุดหนุน งัวกับสองบ่าวตึ๋งปทุมราช สวัสดีครับผม